ครับวันนี้จะแนะนำ Pho President นะครับ Pho President เนี่ยชื่อหรือว่าเฝอ 2,000 นะครับ Pho for the President อยู่ตรงข้ามตรงด้านหน้าตลาดเบนถันนะครับหรือว่าเจอเบนถันที่อยู่ในเมืองโฮจิมินห์ซิตี้หรือว่าเรียกว่าไซง่อนในภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ อยู่ที่หน้าร้านคือร้านนี้เนี่ยอดีตประธานาธิบดี Bill Clinton นะครับเคยมาทานนะครับก็จะมีรายชื่ออาหารมีเฝอมีบุญมีกับข้าวอย่างอื่นนะครับแวะเข้าไปดูได้ร้านก็จะเล็กๆครับอากาศ เย็นนะครับเดินเมืองโฮจิมินห์แล้วร้อนๆแล้วก็แวะเข้ามาดู นี้มีรูปนะครับประธานาธิบดี Bill Clinton นะครับของสหรัฐเคยแวะมาเยี่ยมแล้วก็ถ่ายรูปคู่กับพนักงานร้านนะครับเคยมากินเฝอที่นี่ก็เลยเรียกว่า Pho President นะครับตรงนี้ ใครไปโฮจิมินห์ซิตี้แวะไปทานได้นะครับน้ำซุปจะอร่อยครับที่นี่